ผมชื่ออาซากิยุกิทากะ นักเรียนชั้นมัธยมปลายธรรมดาคนหนึ่ง ถึงผมจะรู้ตัวเองว่าค่อนข้างหน้าตาดี แต่ผมก็ไม่ได้มีแฟน เพราะผมมีพี่สาวผู้เป็นเหมือนหัวใจของผม ผมจึงไม่จำเป็นต้องมีหญิงอื่น พี่สาวของผมเธอชื่ออาซากิยูริโกะ เธอเรียนมหาวิทยาลัยชั้นปี 2 อยู่มาวันหนึ่ง เธอก็มาบอกกับผมว่าเธอมีแฟนเป็นหนุ่มที่เรียนคณะเดียวกัน และจะพามาแนะนำให้ผมรู้จัก ผมที่ได้ยินก็ยังไม่อยากจะเชื่อ พี่นะพี่ทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ทั้งที่เคยบอกว่าจะอยู่ดูแลผมไปตลอดแท้ๆ ด้วยความคับแค้นใจ วันนี้ผมจึงตัดสินใจจะหาแฟนไปโชว์พี่บ้าง และพี่จะต้องหึงผมแน่ๆ ตอนนี้เป็นเย็นวันศุกร์ เพื่อนส่วนใหญ่ในห้องมักจะชวนกันไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มใหญ่ ปะปนกันระหว่างชายหญิง จุดประสงค์หลักของการเที่ยวนี้ก็เพื่อหาแฟนละนะ ผมก็เคยถูกชวนหลายครั้ง แต่ก็ปฏิเสธทุกครั้ง เพราะคิดว่าการมีแฟนเป็นสิ่งไม่จำเป็น แต่ในวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ผมที่เห็นเพื่อนผู้ชายจับกลุ่มคุยกันอยู่จึงเดินเข้าไปหา ผมทักเพื่อนที่อยู่ใกล้ผม โชจิ วันนี้ก็มีเที่ยวกลุ่มสินะ คนเต็มหรือยังขอไปด้วยคนสิ โชจิที่ได้ยินผมพูดด้วยก็ดูตกใจมากๆ ฮะ ก็ว่างแหละ แต่นายจะไปด้วยจริงดิ ประจำชวนแทบตายยังไงก็ไม่ไป นี่ตกใจเลยนะเนี่ย จริงอย่างที่โชจิพูด ผมปฏิเสธคำชวนนับครั้งไม่ถ้วน จนหลังๆ พวกโชจิไม่มาชวนผมแล้ว แต่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ผมต้องการหาแฟนให้ได้เร็วที่สุด ผมจึงตอบโชจิกลับไป ก็ใช่แหละ แต่ตอนนี้อยู่ๆก็อยากมีแฟนน่ะ โชจิที่ได้ยินผมพูดแบบนั้นก็หันไปบอกกลุ่มเพื่อน เฮ้ยวันนี้อายุกิทากะจะหาสาวเปิดซิงว่ะ ช่วยมันหน่อยนะเว้ย กลุ่มเพื่อนที่ได้ยินก็ร้องตะโกนกันใหญ่ ผมที่เห็นท่าทางพวกมันก็ขำไปด้วย มันเป็นเรื่องจริงที่ผมเป็นหนุ่มซิง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอายจนอยากเปิดซิงละนะ ระหว่างนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมา วันนี้เรานัดสาวห้อง7ไว้ หวังว่าราชินีหิมะคงไม่มาด้วยหรอกนะ เพื่อนอีกคนก็พูดเสริม นั่นสิ ถ้าเยนั่นมางานก่อยแน่ๆ ราชินีหิมะเป็นชื่อเล่นที่พวกผู้ชายตั้งให้ผู้หญิงคนหนึ่งของห้อง7ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อน แต่ได้ข่าวมาว่าเธอคนนั้นเป็นคนที่ดูเย็นชาทั้งสายตาและการพูด เหมือนเธอคนนั้นจะเกลียดผู้ชายมากๆด้วย รู้สึกจะชื่อว่าอาคาชินะโฮตารุ นั่นคือทั้งหมดที่ผมรู้จักเธอ โชจิจึงพูดแสดงความคิดเห็น ฉันว่าราชินีหิมะไม่มาหรอก ใครๆก็รู้นี่ว่าเที่ยวกลุ่มคืออะไร คนเกลียดผู้ชายแบบนั้นจะมาทำไมจริงไหม เหล่ากลุ่มเพื่อนพอได้ยินก็เหมือนจะเห็นด้วย หลังจากนั้นพวกเราจึงเดินทางไปยังร้านคาราโอเกะที่นัดกันไว้ ณ ร้านคาราโอเกะ ทั้งที่ตอนนี้เราอยู่ในห้องคาราโอเกะ แต่ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบ ต้นเหตุน่าจะมาจากแขกที่ไม่คาดคิด ชื่อของเธอคนนั้นก็คือ อาคาชินะโฮตารุหรือก็คือราชินีหิมะของเรานั่นเองตอนนี้ผมและคนอื่นๆมองหน้ากันเลิ่กลั่กแม้แต่ฝ่ายหญิงเองก็ได้แต่ยิ้มตอบแบบแห้งๆเอาจริงๆผมก็ไม่เคยเจอราชินีหิมะมาก่อนพอได้มาเห็นตัวจริงก็รู้สึกไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่เธอคนนี้จะได้รับความนิยมดูจากภายนอกอาคาชินะโฮตารุนั้นดูเป็นผู้หญิงที่สวยไม่สิบอกว่าน่ารักจะถูกกว่ารูปร่างดูมีน้ำมีนวลมีหน้าอกหน้าใจหน้าตาที่ดูน่ารักกับผมสั้นปะบ่าที่เป็นลอนนิดๆดูจะเข้ากันทุกอย่างแบบสมบูรณ์แบบขาดแค่เธอไม่ยิ้มเลยแม้แต่น้อยแถมยังจ้องมาที่พวกผู้ชายตาเขม็งผมและเพื่อนอีก3คนก็หันมาปรึกษากันเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นเอาไงดีวะงานก่อยสุดๆเลยเห็นไหมโชจิก็บอกฉันก็ไม่คิดว่าเจ้าหล่อนจะมาจบแล้วงานนี้หรือเราจะชิ่งกลับกันเลยดีไหมผมที่ฟังก็รู้สึกว่ามันโหดร้ายขนาดนั้นจริงเหรอก็ถามมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอฉันยังไม่เห็นเธอคนนั้นทำอะไรเลยพวกนายคิดมากเกินไปหรือเปล่าเพื่อนคนหนึ่งพอได้ยินผมพูดก็เสนอความคิดชั่วร้ายออกมางั้นยุกิทากะนายคู่กับราชินีหิมะนะเพื่อนอีก2คนก็หันมามองหน้าผมและพูดพร้อมกันเอาตามนั้นผมที่จะเถียงแต่เหมือนจะไม่มีใครฟังเพราะตกลงกันเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปนั่งประจำที่การเที่ยวกลุ่มมันคือการหาแฟนนั่นเองเป็นที่รู้กันทั้งชายและหญิงว่าถ้ามาแล้วจะนั่งกันเป็นคู่ๆตามคนที่สนใจเที่ยวกลุ่มจึงมักจะหาคนมาเท่ากันเสมอรวมถึงครั้งนี้ด้วยฝั่งผู้ชายมีกัน4คนเท่ากับฝ่ายหญิงเมื่อเพื่อนผมไปนั่งคบคู่กันหมดแล้วจึงเหลือที่ว่างแค่ที่เดียวก็คือกับราชินีหิมะที่หน้าตาไม่ต้อนรับแขกสุดๆผมก็ได้แต่จำใจและยอมลงนั่งพอผมนั่งลงเหมือนจะได้ยินเสียงจี๊ดจากคนข้างๆดูเหมือนเจ้าหล่อนจะไม่พอใจที่ผมมานั่งด้วยแฮะทำเอาผมสงสัยเลยว่าถ้าไม่ชอบผู้ชายขนาดนั้นหล่อนจะมาทำอะไรที่นี่ฮะหมดกันแผนหาแฟนของผมงานสังสรรค์เริ่มขึ้นไปสักพักเพื่อนคนอื่นๆก็สนุกสนานพวกเรายังไม่บรรลุนิติภาวะจึงสั่งพวกน้ำอัดลมมากินกันเป็นหลักพวกเราร้องเพลงบางคนก็ออกไปเต้นทำให้เกิดเสียงหัวเราะมากมายแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่อาจทำให้ราชินีหิมะเปลี่ยนท่าทางแม้แต่นิดเดียวระหว่างนั้นผมก็พยายามชวนเธอคุยบ้างแต่เหมือนเธอจะรำคาญผมมากๆผมจึงหยุดที่จะชวนเธอคุยต่อตอนนั้นเองเพลงที่ผมกดเลือกไว้ก็มาถึงพอดีผมจึงออกไปร้องมันเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่มีให้ต่อหญิงสาวคนหนึ่งมานานแสนนานแต่สุดท้ายหญิงสาวคนนั้นก็ทิ้งเขาและไปหาชายอื่นผมที่ร้องเพลงไปก็เหมือนจะมีน้ำตาไหลออกมาในใจก็คิดพี่นะพี่ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันไปตลอดไงพอร้องเพลงจบลงไม่รู้ว่าผมคิดอะไรเหมือนสมองมันไม่สั่งการอยู่ๆผมก็ตะโกนออกมาพี่นะพี่ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันไปตลอดไงเพื่อนๆผมทุกคนพอได้ยินผมตะโกนแบบนั้นก็ฮากากออกมาและบอกโชว์ความซิทคอนไม่อายใครเลยว่ะเพื่อนเรากลุ่มผู้หญิงก็ถามเพื่อความแน่ใจ อาซากิคุงเป็นซิทคอนแบบที่เขาลือจริงๆเหรอเนี่ย โชจิก็หันไปบอกจริงแท้แน่นอนครับผมที่ตอนนี้เหมือนทิ้งความอายไปแล้วก็ตะโกนออกไมค์ใช่ครับผมมันเป็นซิทคอนและตอนนี้ผมก็โดนทิ้งแล้วด้วยทุกคนที่พอได้ยินเหมือนจะฮาแทนที่จะสงสารผมผมจึงยื่นไมค์ให้คนต่อไปและกลับไปนั่งที่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจตัวเองว่าเป็นอะไรเหมือนผมจะมึนๆพูดสิ่งที่อยากพูดโดยไม่อายใครอาการเหมือนคนเมาเลยแฮะทั้งที่ดื่มแค่น้ำอัดลมเนี่ยนะตอนนั้นเองเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสะกิดผมนี่ผมที่รู้สึกตัวก็หันไปทางที่โดนสะกิดคนที่สะกิดนั่นก็คือราชินีหิมะนั่นเองทำเอาผมถึงกับแปลกใจเพราะก่อนหน้านี้ไม่ว่าผมจะชวนเธอคุยเท่าไหร่เธอก็ไม่ตอบผมเลยผมเลยตอบเธอแบบสงสัยกลับไปอะไรเหรอครับเธอก็ถามผมนายเป็นพวกซิทคอนเหรอผมที่ได้ยินก็ถึงกับสะอึกกับคำถามแต่ก็ตอบกลับแบบคนยอมรับความจริงจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดซะทีเดียวหรอกครับพอเธอได้ยินผมตอบแบบนั้นก็เหมือนจะพึมพำอะไรบางอย่างงั้นเหรอและนั่นก็เป็นทั้งหมดที่เราได้คุยกันจนถึงเวลาที่เราแยกย้ายกันกลับบ้านเวลาแยกย้ายมาถึงนี่เป็นเวลาสำคัญเพราะการเที่ยวกลุ่มคือการหาแฟนถ้าฝ่ายชายเสนอตัวไปส่งฝ่ายหญิงและฝ่ายหญิงตอบตกลงนั่นคือการบอกว่าทั้งสองคนตกลงที่จะคบกันเพื่อนๆผมก็อาสาไปส่งผู้หญิงที่ตัวเองสนใจกันเป็นคู่ๆมีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังผมไม่ได้เสนอตัวอะไรเพราะคิดว่าราชินีหิมะคงไม่อยากยุ่งกับผมแน่ๆแต่จู่ๆอาคาชินะซังก็เดินมาพูดกับผมนี่นายซิทคอนไปส่งฉันหน่อยสิประโยคนั้นทำให้คนที่เหลือทั้งหมดหันมามองผมเป็นสายตาเดียวกันด้วยความประหลาดใจแต่คนที่ดูจะประหลาดใจที่สุดมันก็คือตัวผมเนี่ยแหละผมก็ได้แต่ตอบกลับแบบงงๆได้ครับและอาคาชินะซังก็เดินนำผมไปผมที่ยังงงๆกับสถานการณ์ตอนนี้สุดๆก็ได้แต่เดินตามพร้อมกับเสียงซุบซิบตามมามากมายทุกคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คนที่สงสัยมากที่สุดมันต้องเป็นผมแน่ๆนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยหรือเธอจะเกลียดผมมากๆเลยกะจะหลอกผมไปฆ่าละเนี่ยหลังจากเดินมาได้สักพักคนที่เดินนำผมก็หยุดเดินและหันกลับมาก่อนจะเริ่มพูดนายเซตคอนฉันมีเรื่องจะถามน่ะผมที่ได้ยินก็หยุดเดินและถามกลับอะไรเหรอครับอาจเป็นเพราะผมยังไม่ชินและรู้สึกว่าเธอคนนี้เป็นเหมือนราชินีหิมะทำให้ผมเผลอพูดสุภาพออกมาเธอก็เริ่มถามผมวันนี้นายมาเที่ยวกลุ่มเพราะหวังจะหาแฟนไปประชดพี่สาวใช่ไหมผมที่ได้ยินก็ตกใจเพราะผมไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลยแต่ผมก็ยอมตอบตามความจริงก็คิดเอาไว้ทำนองนั้นแหละครับเธอเหมือนกั้นใจและพูดออกมางั้นฉันมีข้อเสนอจริงๆฉันก็มาหาแฟนเพราะเหตุผลบางอย่างฉันจึงอยากเสนอว่าเรามาเป็นแฟนปลอมๆกันไหมเพื่อจะได้เคลียร์ปัญหาของพวกเราน่ะผมที่ได้ฟังก็รู้สึกอ๋อในใจและเข้าใจเหตุผลที่เธอมาเที่ยวกลุ่มครั้งนี้ทั้งที่ไม่ว่าจะดูยังไงเธอก็ไม่น่าอยากจะสุงสิงกับพวกผู้ชายสถานการณ์ตอนนี้ของเธอคงจะคล้ายๆกับผมสินะคือต้องการหาแฟนไปใช้บังหน้า ไม่ได้อยากมีแฟนจริงๆพอผมคิดตามก็คิดว่าเป็นข้อเสนอที่ดีทีเดียวจึงตอบกลับผมตกลงครับหลังจากได้ยินผมตอบกลับเธอก็เหมือนคลายหน้ากังวลลงก่อนจะถามผมว่าแต่นายชื่ออะไรนะผมก็บอกผมชื่ออาซากิยูกิทากะครับเธอที่ได้ยินผมตอบก็บอกงั้นจากนี้ต้องเรียกยูกิคุงสินะผมที่ได้ยินเธอเรียกชื่ออยู่ๆก็ใจเต้นแรงขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเรานี่มันแค่แฟนปลอมๆอย่าจริงจังอย่าจริงจังอาคาชินะซังก็พูดต่อฉันชื่ออาคาชินะโฮตารุต่อจากนี้เรียกว่าโฮตารุนะผมที่ได้ยินก็พยายามเรียกเธอโฮตารุพอโฮตารุได้ยินก็ไม่มีท่าทีอะไรแข็งแกร่งชะมัดราชินีหิมะโฮตารุกระแอมเสียงนิดหน่อยก่อนจะพูดงั้นเราไปหาที่คุยดีกว่าจะได้แนะนำตัวกันและแสดงเป็นแฟนกันให้สมจริงผมก็ตอบตกลงไปเพราะตอนนี้ดึกมากแล้วการที่เด็กม.ปลายมาเดินอยู่ข้างนอกแบบนี้มันจะไม่ดีเราจึงพยายามหาร้านที่เข้าไปได้ใกล้ๆแต่ก็ไม่มีร้านไหนเปิดเลยหลังจากเดินดูหลายร้านจึงตกลงกันว่าเราจะเปิดห้องโรงแรมเพื่อคุยกันตอนแรกผมก็พยายามบอกว่ามันดูไม่ดีแต่เหมือนราชินีหิมะจะไม่ได้คิดอะไรเลยแค่ต้องการหาที่คุยเงียบๆผมก็ได้แต่ยอมตอบตกลงรับคำไปก่อนที่เราจะไปเปิดโรงแรมเราก็ได้แวะร้านสะดวกซื้อซื้อเครื่องดื่มและของกินเล่นขึ้นไปด้วยหลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มตกลงบทบาทการเล่นเป็นแฟนกันและก็พูดเปิดอกเหมือนอาคาชินะซังก็จะมีอาการคล้ายๆผมเธออกหักจากคนที่เธอชอบเพราะคนคนนั้นไปมีแฟนเธอจึงจะหาแฟนไปให้เขาหึงตอนนี้เราเปิดใจกันจนรู้สึกว่าพวกเรานั้นกลายเป็นสหายร่วมศึกพวกเราดื่มเครื่องดื่มที่ซื้อมากันจนหมดและพูดคุยกันหลังจากกินเครื่องดื่มไปหลายๆกระป๋องผมก็รู้สึกมึนๆจนเหมือนจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องและอยู่ๆความทรงจำของผมก็ตัดลงเหมือนผมจะจำอะไรต่อจากนี้ไม่ได้เลยยามเช้ามาถึงผมตื่นขึ้นด้วยอาการปวดหัวนิดๆก่อนจะพยายามมองไปรอบๆมันเป็นสถานที่ที่ดูไม่คุ้นตามากนักผมมองไปรอบๆก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนจากข้างๆผมพอผมมองไปก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนในผ้าห่มเมื่อผู้หญิงคนนั้นรู้สึกตัวและค่อยๆลืมตามองมาที่ผมเราทั้งสองคนก็มีอาการตื่นตกใจอย่างเห็นได้ชัดผมและโฮตารุพูดออกมาพร้อมกันด้วยความตกใจนี่มันอะไรกันเนี่ยเหมือนตอนนี้เราทั้งสองคนจะอยู่ใต้ผ้าห่มในเตียงเดียวกันโดยสภาพเปลือยผมไม่รู้ว่าตอนนี้เธอใส่อะไรบ้างแต่ตัวผมใส่แค่กางเกงในตัวเดียวพอมองไปรอบๆห้องก็เห็นเศษขยะกระจัดกระจายไปทั่วในพวกเศษขยะพวกนั้นมันมีสิ่งที่ทำให้ผมตาลุกวาวสิ่งนั้นก็คือถุงยางที่กระจัดกระจายจำนวนมากผมแค่มองผ่านๆยังเห็นเป็นสิบสิบอันแถมทุกอันยังขาดยับเยินภาพเหล่านั้นทำให้ผมได้แต่อุทานในใจว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ยตูทำอะไรลงไป
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 1สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำตอนต่อๆไปออกมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ